การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่อยู่ในการพัฒนาเรียนรู้ฝึกฝนทักษะตัวคุณมีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือแสดงศักยภาพนะครับ ถ้าหากคุณทำงานอยู่ในองค์กรเมื่อได้รับโอกาสแล้ว ได้รับมอบหมายงานอะไรเข้ามาแล้ว คุณก็ต้องพยายามทำมันให้เต็มที่ครับ พยายามโชว์ศักยภาพ โชว์ความสามารถในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของการเงินถือว่าดีมากๆเลยครับ ได้ไพ่เด็กยืนอยู่หน้ารั้ว แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเงินทองกัน การเงินคล่องตัวครับ โดยเฉพาะกับคนที่ทำธุรกิจค้าขาย การเงินจะดีมาก ลูกค้าเยอะ การค้าการขายเนี่ยอยู่ในช่วงของการพัฒนาเป็นอย่างดี ส่วนเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเนี่ยความสัมพันธ์ดีมากๆครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาอยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ช่วยเหลือค้ำจุนกันดีครับแต่ต้องระวังนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนใกล้ตัว คนที่อยู่ในครอบครัว ญาติพี่น้อง อาจจะมีปัญหากันก็ได้นะครับ อาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิด ความขัดใจกัน ความไม่ยอมกัน ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจานะครับ พยายามอย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุผล แล้วก็มีสติให้มากๆครับ สำหรับคนที่มีลูกหลานหรือว่ามีลูกน้อง มีบริวาร เขาเหล่านี้ครับ อยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ active รู้สึกเหนื่อยล้า ไม่อยากจะทำงาน ถ้าเป็นเด็กนักเรียน เป็นลูกหลานก็ไม่อยากจะไปโรงเรียน มันจะเกิดสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องคอยกระตุ้น คอยให้กำลังใจนะครับ คอยหาวิธีการที่จะช่วยให้เขา active ขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น คนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ได้ไพ่ตาชั่งทองครับ ถือว่าเรื่องงานดีมากๆเลย ได้รับโอกาสที่ดี อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญที่มีผลต่อความเจริญก้าวหน้านะครับ ถือว่าดวงการงานเนี่ยดีสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสหรือมีสิ่งใดเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยพยายามทำมันให้ดีที่สุดครับ และถ้าใครอยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเราเอง ก็สามารถที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ผ่านทาง inbox ของเพจหมอดูอินดี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดคิวให้ และถ้าใครอยากจะตั้งศาลไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลเจ้าที่ หรือจะยกเสาเอกปลูกบ้าน หรือจะไหว้บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ใน inbox เพจหมอดูอินดี้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเถ้าแก่ ช่วงนี้เรื่องงานก็ถือว่าไปได้ด้วยดีครับ คนที่เป็นคู่ค้าเป็นหุ้นส่วนจะช่วยเหลือสนับสนุนกิจการงานของคุณดีมากๆ และถ้ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ขอให้โฟกัสเรื่องนั้นไปเลยครับ ตั้งใจทำมันให้เต็มที่รับรองดีแน่นอน ส่วนน้องๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระวังเรื่องของความรักในช่วงวัยหนุ่มสาวนะครับ อาจจะมาทำให้ผลการเรียนเนี่ยไขว้เขวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการ balance ชีวิตให้ดีนะครับ ทั้งเรื่องการเรียน ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรักต่างๆ ต้องบริหารจัดการให้ดี และช่วงนี้ถ้าถามเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ได้ไพ่สูบยา มีความคิด มีความเครียด มีความวิตกกังวล เปอร์เซ็นต์ที่จะสมหวังในเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างน้อย ความรักของคนมีคู่อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ใครที่เป็นคู่รักที่เพิ่งคบกันใหม่ๆ กำลังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกัน เรียนรู้นิสัยใจคอกัน ส่วนถ้าใครที่คบกันมานานแล้วเป็นสามีภรรยากันมานานแล้วเนี่ย ความรักของคุณก็ดูจะนิ่งๆครับ ไปได้เรื่อยๆ ไม่หวือหวา สำหรับคนโสดนะครับ ไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่การนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากจะโสด อยากจะมีคู่กับเขาสักที คุณต้องลุกขึ้นมาครับทำตัวเองให้สดชื่นกระปี้กระเป๋า ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม สร้างบุคลิกของตัวเองให้ดี แล้วก็เปิดตัวเอง พาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับ หากิจกรรมเสริมงานอดิเรกทำต่างๆ ไปเล่นโยคะ ไปเข้าฟิตเนส ไปสมัครคอร์สออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เราได้เจอคนนะครับ ก็เป็นการเปิดช่องทาง เป็นโอกาสของการขายของนะครับสำหรับคนโสด เรื่องของโชคลาภถือว่าดีมากๆครับได้ไพ่ตายายกำลังเลี้ยงนกอยู่ โชคลาภจะมาจากผู้ใหญ่ มาจากคนที่แก่กว่าอาจจะเป็นเจ้านายเรา หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่คนที่สูงอายุกว่า ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะเล่นเลขที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ของเรา มีโอกาสที่จะสมหวังได้เลยนะครับ